นี่
อะไรอะไรอะไร
ตามมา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  เห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม นี่ทางลง เนี่ย ผมว่าจะทำห้องนี้เป็นห้องพักของเราเว้ย เนี่ยผมจะปิดอันนี้ปิดอันนี้ปุ๊บแล้วก็ปิดอันนี้ปั๊บเนี่ยแล้วก็เดินลงมาปุ๊บแล้วเอาบันไดขึ้นนี้โดยเฉพาะปุ๊บได้เลย
อืม อ๋อ
หาก่อน
แล้วมันจะปิดยังไงอ่ะเราไม่รู้วิธีทำแนวตั้งอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ต้องหาชิ้นอื่นไง ชิ้นที่มันสามารถตั้งได้อะ หาอื่นเลยถ้าทุบกำแพงได้เนี่ยทุบแล้วเนี่ย ตัวนี้แล้วกัน ตรงนี้ โอเค เฮ้ย ความคิดดีใช่ปล้นมา ปล้นมา
บนมา มันกระโดดได้ดิ
ก็ทำให้มันสูงๆไง
เอ้ยไปปล้นมา
ใช่ปล้นมาเลย แล้วสองหัวมันกี่หัวไม่รู้ โอ้ god นี่ไง
อะไร
ที่ปิดประตู ฉันได้แล้วหนึ่งอัน
อยู่ไหนอ่ะ
เป็นประตูมาเลยเนี่ยกำลังไป
อืมเห็นละ
เป็นประตูเลย ฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอไหมเนี่ย ตรงกลางดีกว่า
ใหญ่
เอา มันเข้ามาไม่ได้ ใช่ใช่ <laughs> กระโดดได้มันก็ลองดู แถวนี้ไม่มีบันไดต้องกลับไปที่บ้านเอาบันไดที่บ้าน สักหนึ่งอัน หนึ่งอันบันไดหนึ่งอันหนึ่งบันไดบันไดนะ
เฮ้ย หัวขาดเหรอตัวขาดเหรอเหลือแต่ขาเหรอ
ใครขาด
เนี่ย
ตัวไหน
เนี่ยพี่มาดูตรงบ้านดิ
บ้านเหรอแป๊บนึง โอเคมาแล้วก็เราไป
พี่เห็นผมเห็นชื่อพี่แล้วพี่โดดลงมาดิ
นะ
เนี่ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ จีส จ
เฮ้ยี มันอาจจะมีตัวประหลาดตามมาเรื่อยๆก็ได้นะเพราะว่า หลายวันเรื่อยๆหลายวัน
อะไร
เปิดประตูยังไงอะ
อันไหนเปิดประตูไหน
อ๋อเอาไว้ปิดเฉยๆอะเหรอ
ไปเฉยๆใช่อันนี้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นแล้ว
เป็นไงรู้ว่าผม
โอ้โอ้กระตุกกระตุก นะ ดีดีดีเออทำไปทำไปเฮ้ยทำให้มันพอดีกันดีอยู่
ตรงนี้มันเข้าไม่ได้
ฮัลโหล เออ ทำไป เดี๋ยวหาอะไรมาช่วยหนุน กูเชีย เดี๋ยวมาช่วยทางเพิ่ม
โอ้โหถ้ามืดตึ๊บ
เดี๋ยว
ถ้ามืดปุ๊บเราโดนแน่
โดนแน่โดนแน่แน่
<laughs>
เฮ้ยผมอยากให้มันแบบเก็บหมดไอ้ตรงพรมเนี่ยตรงพรมให้หมดเลยอ่ะพรมเขียวพรมไอ้เนี่ยพรมม่วงเลยอะเอามาให้หมดเลยอ่ะ
แต่มันจะหาของยากปะ
เฮ้ยไม่อยากไม่อยาก
เดี๋ยวค่อยขยายแป๊บนึง ขอปิดไว้ก่อนตอนนะ
ไม่เอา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 ไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ปิดปิด
อ่ะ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 
นี่
อืม
เออเอ้ยชิดชิดเหมือนผมนี่ชิดชิด เออทำเป็นรูปแบบให้ดู
เปลืองทรัพยากรธรรมชาติ
เฮ้ยทรัพยากร เรามันกว้างขวาง ไม่หมดหรอก อืม อ่ะคราวนี้ อ่ะได้อยู่ได้อยู่นี่เห็นไหมดูผมดูผมนู่นนู่นดูผม
ไง
นี่ตัวนี้มันเข้าไม่ได้
ก็ใช้ได้
เออก็ได้อยู่ไปให้อีกเห็นหลังบ้านมี
ถ้ามันมืดปุ๊บผมปรูนู่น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 เลย
หลังบ้านมีอยู่โอเค เออ
แล้วเราต้องหาตรงไหนอีกอ่ะ มันมีอีกไหมอ่ะ
มี เห็นอยู่บ้านสองสามหลังอ่ะมีอยู่มีอยู่ มาเยอะได้ไหมวะไม่ได้ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะมืดละ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ใช่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
แล้วขอเอาอันนี้ก่อน แล้วนะ
เพื่อนมันออกไปแล้วเอาอะไรมา ประเด็นคือ ถ้าเราออกเกมเนี่ยเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ถ้าไม่ใช่เซิร์ฟเดิมก็ไม่ใช่
กูสร้างเพื่อ <laughs> กูสร้างเพื่อ
ไม่แน่นะ
แบบนี้ต้องมีเซิร์ฟวีดิ
ใช่
เซิร์ฟวีมันกี่ล้านวะเดี๋ยวนะขึ้นมาเห็นบันไดไหมเห็นบันไดไหม
ไม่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 
นี่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละขึ้นมา
ตกใจหมดไอ้นั่นแล้ว
เรียกมันแป๊บ ท้าทายอำนาจมืด
ไอตัวไม่มีไอตัวมีแต่ขามานะ เฮ้ยถ้ามันหลายหลายวันขึ้นไปมันจะมีตัวปีนกำแพงได้ปะวะ
<laughs> อยู่ยากเลย
เฮ้ยเราต้องหาทำแบบเป็นบ้านแบบ ล้อมอ่ะเหมือนที่เราไปอาศัยมันอยู่อ่ะ
เป็นไปได้เฮ้ยเราค่อย
ตอนแรกอ่ะมันไม่มีไอตัวขา
อัปเกรด
มันมีแต่ตัวไอ้นั่นอ่ะ
มันบั๊ก อาจจะบั๊ก ก็ได้ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดเดี๋ยวค่อยอัปเกรดถึงจุดนั้นก่อน ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย
ถ้าสมมติมันมาดิ ถ้าไอตัวปีนกำแพงได้มันมาเราทำไงดีอะ เราทำไม่เป็นแต่
เป้าหมายของเราเห็นไหมหอคอยตรงนั้นน่ะเราต้องสร้างให้สูงแล้วก็ไปตรงหอคอยนะ มันปีนได้ก็ปีน เราก็ทำที่กั้นไงที่กั้นใช่ เอากดผิด กิน น้ำพก
น้ำโค้กมันลดเลือดนะ
ว่าไปนั่น
น้ำโค้กนะ เอ๊ะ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  แต่สักพักว่าอยากไป ลองแบบไอ้นั่นอะปรุงยา
ปรุงยา
ผมไปดูไอ้นั่นเขาเล่นมา
ปรุงยาอะไร
แบบปรุงยา
อ๋อยังไม่ทำอุปกรณ์นะ แต่ก็ทำแล้ว ใช่ไหม
มันมีอัปเดตมาใหม่กลายเป็นผึ้งได้
พึ่งบินได้ เพิ่งไปหาเกสรแล้วเอาเกสรมาปรุงยาใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
ไปหาเกสรแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ เอาแล้วถ้าเกสรครบมันก็จะได้แบบบล็อกแบบ ที่ใส่น้ำเกสร
ว้าว
นั่นแหละแล้วเราก็จะเอามาปรุง
กล่องนี้มันขวางว่ะออกไม่ได้เลย เดี๋ยว
เรามองหารั้วเลยไหมมันอยู่ตรงไหน
เออรั้วที่แบบกั้นปิดผนังอ่ะได้อ่ะเออ ที่ไม่ใช่รั้วไม้อ่ะ เฮ้ยหลังคาเนี้ยมันปีนได้ปะ เนี่ยนะ
ไม่น่าได้
ต้องมีคนทดสอบ
นั่นไงไอ้เสื้อเหลืองนั่นน่ะ
เรื่องไหน
ป้ายนั้นน่ะ ป้ายนั้นน่ะป้ายนั้นตรงบันไดนั่นน่ะ
ป้ายตรงบันไดไหนวะ
ที่มีคนต่ออ่ะ
อ๋อนั่นนะ เหรอ ใครมาต่ออะไรตรงนั้น ตอนแรกมึง <laughs> คนในเซิร์ฟไม่อย่างเยอะโอ้โหแม่งเหลือแค่เรา
ใช่
โอ้ยทำไมคนไม่มาเลยวะ เอ๊ะทำไมคนไม่มาวะ เดี๋ยวจะลองล่อมันมาที่บ้านนะดูดิมันจะยังไงวะ ฮัลโหลฉันอยู่นี่มันยืนนิ่งเลย ยืน ยืนนิ่งเลย
ทำอะไรยืนนั่งสมาธิ
กด กด Z คือซูมนะ ซูมซูม มองหน้า <laughs> มอง กูได้แค่มองกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้ว
กระโดดไม่ได้หรอก
ลั่น
กระโดดไม่ได้หรอกนี่ ไปไหนวะ
วุ้ยวุ้ยวุ้ยข้างล่างไง
ตบทีไหมหายนี่ไม่ก็ออกมา
อุ้ย กี่ตัววะน่ะ
ไหนวะ
กี่ตัวอยู่ข้างล่างอ่ะสอง
สอง โคตรหยามมันอะโคตรหยามมันอะ อู้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกระโดดตบ อ๋อมันจะเป็นที่เรียก อ๋อที่เรียกคนปะดูดูเองดูผมนะเองดูผมเองอยู่ตรงนั้นนะ เห็นอะไรขึ้นไหม
อ๋อเห็น
เออ
ตัวไอ
มันเป็นเรียกสัญญาณความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหรือเปล่า
อ๋อ เออ
เอ้ย
แบบสัญญาณว่าเราอยู่ตรงนี้นะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่มีความเป็นไปได้สูง ถูกต้องเลย
แล้ว เราเป่าเรียกเพื่อนและไอ้ฆาตกรก็อาจจะรู้ก็ได้แบบเห็น
เป็นไปได้นะ
ดูทรงเหมือนจะเช้าละใกล้ๆแล้ว
ได้เหรอ เมื่อ
ไม่รู้
ดูไงวะ
แล้ว ไม่รู้อ่ะมัวเอา
แงะ มัวเสร็จด้วย พร้อมสำหรับไปหารั้วใหม่แล้ว ทุกคน อุ้ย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  อุ้ยมันพูดอะไรวะอุ้ยมันกระโดดมันกระโดดอุ้ยเห็นไหมกระโดดเพื่อเข้าบ้านไม่ได้ไอเตี้ยไอเตี้ย อุ้ยโอ้โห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 สาระโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช้าแล้วหนุ่ม
อุ้ยเฮียตกใจ ไอ้ตัวนี้ทำไมมันวิ่งมาวะ
หนุ่ม หนุ่มเช้าแล้วหนุ่มอย่าวิ่งมาแบบนั้นหนุ่ม
<laughs>
เฮ้ยมันปีนปะน่ะไม่ไม่ไม่มันติดมันติด โอเค
โอเคมันบั๊กละ
ไปหาสัปดาห์
เฮ้ยลอยได้ไอ้เตี้ยลอยได้
1 นาทีมีค่ามีค่า1 นาทีมีค่า
รั้วอยู่ไหนวะ
รอเดี๋ยวหาให้
เอ้าไอ้สีฟ้าผมจะหมดลืมดูแป๊บไปหาของกินนะ
อันนี้ ได้ไหมวะ ไม่ได้ นี่ เออเอาเป็นตู้เลยไหมเอาเป็นตู้เลยได้ไหม ตู้มาบังอ่ะ ได้ไหม
แล้วแต่เอาเลย เอาอะไรก็ได้ที่มันวางได้แค่นั้นแหละ
น่าจะดูดี นะ
เฮ้อ
ว้าว
เออปีนไม่ได้ด้วย
ว้าวไอ้โง่เป็นไม่ได้ ให้ เยอะแยะเลย เออ เอามา ขอแค่ปิดกั้นได้ก็พอ ว้าวว้าวยอด ใช่ใช่ เออหอคอยไททันเลย ปิดไว้เออปิดไว้
ขอคอยเจอกัน
ยอดยอดกระโดดไม่ได้แน่นอน อีก
แล้วเราก็ไปหาบันไดมาใช่ปะ
เดี๋ยว เออใช่ใช่ คือ เรากันไม่ให้เราเข้าด้วยใช่ใช่
<laughs>
เออบันไดสำหรับเราปีนออกไปข้างบน เออ
ใช่
เดี๋ยวผมไปหาบันไดกัน เออบันไดก็อยู่แถวบ้านเราเนี่ย
เลย
ครบอนูจริงๆ
เอ้า
อันนี้แล้วกันเอาอันนี้แล้วกันนะ
แป๊บนะ
ขี้เกียจไปไกล นี่เป็นไงปีนได้2ครั้งกระโดดไม่ได้หรอก
แป๊บนะ
นี่เราก็ขึ้นทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว เออ
อุ้ยเชี่ยอย่ามาใกล้ฉัน กระโดดวิ่งมาปุ๊บปุ๊บกระโดดปุ๊บเข้าบ้านปุ๊บ easy เฮ้ยมันเข้ามาได้ เดี๋ยวจะออกบ้านไงวะ หาอะไรอีกอันเพื่อออกบ้านดีกว่า ใช่หาบันไดอีกอันเพื่อออกบ้านใช่เรานี่แม่งฉลาดจริงๆนี่ มาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ย
ยำยำยำ
เออดีดีดีดูดีดีดูดีดูดี นี่ ปีนปบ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 เป็นหอคอย
เออ
ไปบ้านหลังที่สองของเรา แม่ตะเพียนเรามาเห็นนะภูมิใจแน่นอนไอ้เพี้ยนที่มันออกไปอ่ะเออ
ถูก
ใช่ แต่เสียใจมันไม่เห็นบ้านหลังที่สอง คือมันตอนผมไอ้มาเซเวนะมันมาด้วยนะเออแต่ไม่ได้ดูตอนเราเติมต่อเติมอ่ะ ทีนี้เราก็มีคอมนั่งเล่นแล้วเล่นในคอมเว้ย เอา เปิดไป เปิดไป
ดูทรงเหมือนน่าจะมืดแล้ว
เดี๋ยวไม่ละ
หรือเปล่า
เฮ้ยไฟสีเขียวไปไหนวะ เออใช่เอาไฟข้างบนมาใส่ดีกว่า สีเขียวเนี่ย
เออพี่โอติด
สุดยอด
ไม่ติดแล้ว
งามงดงามที่สุด
พี่
อ่ะ เฮ้ยเดินได้ ว้าว
เดินตรงรูได้ไหมเออก็เดินได้นี่หว่า
เอาแล้วกลัวอะไรเนี่ย โอเค สำหรับไฟข้างบนนั้นก็หาอะไรมาเสริม อะไรมาเสริมดีนะ นู่นไง ชิบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รถมาเบร
นี่อันนี้มาเสริม มีความรู้สึกว่าใกล้จะค่ำแล้ว
จริง
อย่างเร็วอ่ะอย่างเร็วอ่ะมันเพลินไงก็เลยเร็วอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหเสียงใครเออเขียนใส่เลอ เอาตกตกตก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมไปตก ตกมาได้นะลูก ลูกคือความหวังของพวกเรา นี่ต้องติดค้างไว้แบบนี้ไหม ยังไงก็ไม่ตก โอ้โหแม่งท้องผมเลย ท้องผมเลย กินไป กินไป หิวอาหาร ใช่หิวอาหาร เพราะฉะนั้น ต้องไปหาอะไรกิน เนื้อ
อุ้ย
โอ้โหมืดจัดจัด
ตกใจหมดเลย
ทางเดินมืด
พี่โอดูผมต่อมาฝั่งนี้
ฮะ อะไร ว้าว โอ้โหเห็น
ว้าวอะเห็นผมหรือเปล่า
เฮ้ยดูดีเฮ้ย
นี่มาถึงป้ายแล้ว
เฮ้ยมันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะไปพิชิตหอคอยเว้ย ผมจะอย่างนั้นเว้ยตรงนั้นแหละใช่
เออแล้วก็ต่อตรงไปเลยไง
ใช่ถูกต้อง เออแล้วก็ไปพิชิตหอคอยใช่ใช่ใช่
เออ
เยอะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
เฮ้ยมันเป็นแบบที่ดีนะเนี่ยแบบทางโค้งอ่ะแบบบนแบบนี้ขึ้นไปอ่ะ
ดีมากโหอาหารของฉัน
เฮ้ยพี่ มันขึ้นได้ มันขึ้นกำแพงบ้านเราได้
ใคร ใครขึ้นได้
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นไอ้เสื้อเหลืองๆอะมันวิ่งจะมาหาผมอ่ะมันขึ้นได้อ่ะ
เฮ้ย
ต้องหาโต๊ะไอ้นั่นอีก
นายฝันไป มันไม่ใช่ความจริง ใช่ไหม
เนี่ยมันขึ้นตรงเนี้ยตรง
โกหกฉันสิ
เนี่ย
โกหกฉันสิมันไม่ใช่ความจริง ขโมยอาหารมากิน อย่างเงี้ย นี่นะเนี่ย อันนี้เพิ่ม8มาแล้วมาแล้ว ไหนไหนไหนเออเกือบตก ไหนไหนฉันกำลังไปหาเจ้า
แป๊บไปกินอาหารแป๊บ
ชิว ทะลุล่างเอ้ยไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ เดี๋ยวต้องหาไฟ เราจะไปซิดหอคอยไอ้สูง175 80 ล้านชั้นให้ได้ นะ มันกระโดดเฉยๆมันไม่ได้ตีเนี่ยพวกแก
ไม่มันขึ้นมาด้วย
ไหน
ตอนนั้นน่ะ
มันขึ้นทางไหนอะ ทางประตูหรือทางที่เราเอาโต๊ะมาขวาง
เราไปหา ทางนั้นแหละ
ทาง
ที่เราเอาโต๊ะมาขวางอ่ะ
เหรอไอ้ทางบันไดปะดีไง
ไม่ ผมขึ้นข้างบนใช่ไหมแล้วผมเห็นอีกทีอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
แบบ
โอ้เฮ้ย เชี่ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหตีกูนี่นี่ นี่นี่นี่มันมาได้ไงวะมาได้ไงวะ มาได้ มันตามไหมมันตามไหม บียู เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาได้ไงบ้านฉัน
ตามตาม
บ้านของฉันเฮียเฮีย บ้านของฉัน นี่มันบ้านของฉันแล้วมันบ้านของฉันแล้วมันคือบ้านของฉันนะ
วิ่งตามพี่ไปเลย
บ้านของฉันนะ ไม่ใช่บ้านของแกมันคือบ้านของฉัน
เฮ้ยพี่มันกระโดดได้ไงอ่ะมันมีตัวเริ่มโหดแล้วเหรอ
เฮีย ไม่ มันคือบ้านของฉันนะมันคือบ้านของฉันช่วยด้วยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัวกันมันวิ่งแทนผมที่วิ่งแทนผมที่
พี่ กระโดดมาตรงนี้กระโดดมาตรงที่นอนนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่นะพี่
อุ้ยชุบอุ้ยชุบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันไล่ผมแทนแล้วมันไล่ผมเอ
<laughs> มันมาได้ไงวะเฮ้ย
อ เออ
ล่อมันไปล่อมันไปล่อมันลงไปเดี๋ยวผมล่อเอง
เออ
ไม่หน้ามืดตามัว
ตายเหรอ
ได้วัน
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
มันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆพี่โ
มันดัก spawn มัน spawn มันดัก spawn kill ไม่ spawn kill มัน SK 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 ชื่อย่อมาจาก spawn kill เอี้ยเอี้ยมันดัก spawn เอาไปไหนวะ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.